จอดรถที่บ้านเฉยๆ ใส่เกียร์ P จำเป็นต้องดึงเบรกมือไหม วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ จอดรถที่บ้านเฉยๆ ใส่เกียร์ P จำเป็นต้องดึงเบรกมือไหม ช่างเคขอตอบว่าจำเป็นครับ ควรดึงเบรกมือทุกครั้งที่เข้าเกียร์ P เนื่องจากการจอดในตำแหน่งเกียร์ P จะใช้กลไกล็อกภายในเกียร์ เช่นในรถขับเคลื่อนล้อหน้า จะทำให้ล้อหน้าซ้ายขวา ไม่สามารถหมุนไปในทิศทางเดียวกันได้ทำให้รถเคลื่อนที่ไม่ได้นั่นเองครับ ลองสังเกตเวลาที่เข้าเกียร์ P ในขณะที่รถยังหยุดไม่สนิทจะพบว่ามีเสียงดังเกิดขึ้นภายในเกียร์ รถจะมีอาการหัวทิ่มและกลับมาหยุดนิ่ง เป็นการลังกลับของชุดยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์นั่นเองครับ การจอดรถเกียร์ P โดยไม่ได้ดึงเบรกมือจะส่งผลต่อยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์ โดยเฉพาะพื้นที่จอดรถที่มีทางลาดเอียง จะส่งผลทำให้ยางแท่นเครื่องยางแท่นเกียร์มีอายุการใช้งานที่สั้นลงครับ เวลาปลดเกียร์จากตำแหน่งเกียร์ P จะเกิดเสียงดังจากการขัดตัวภายในตำแหน่งเกียร์ P จะทำให้กลไกเกียร์ P สึกหรอก่อนเวลาอันควรครับ ดังนั้นการจอดรถที่ถูกต้องจึงควรเหยียบเบรก จากนั้นให้เข้าเกียร์ N แล้วดึงเบรกมือ ปล่อยเบรกเท้า ถ้ารถยังเคลื่อนที่ ให้ดึงเบรกมือเพิ่ม แล้วจึงเหยียบเบรกให้เข้าเกียร์ P แล้วจึงปล่อยเบรกเท้าและดับเครื่องยนต์ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ